คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะคะสำหรับคนที่ได้รับเงิน stimulus check รอบ สอง แล้ว และยังไม่รู้ว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปทำอะไรดี คลิปนี้ก็จะมี หก คำแนะนำทางเลือกมาฝากนะคะ เพื่อที่คุณจะได้นำเงิน หกร้อย เหรียญนี้ไปสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับคุณ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ เช่นเคยนะคะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมดูคลิปไปด้วยแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ไปด้วยนะคะ กดไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กำลังใจกัน และหากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ เห็นว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์ต่อคุณ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันได้ที่ด้านล่างนะคะ ช่วยกันกดให้ถึง สองหมื่น subscribers ไวๆนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้น หลายท่านที่อาศัยอยู่ในอเมริกาก็คงจะได้รับเช็ครอบ สอง หกร้อย เหรียญแล้วนะคะ ซึ่งก็คือเงินช่วยเหลือรอบ สอง ที่รัฐบาลสหรัฐมีการแจกจ่ายออกมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า นั่นเอง ชาวอเมริกันหลายคนนะคะก็ขาดรายได้ในช่วงวิกฤตโควิด เพราะว่าหลายธุรกิจก็ได้ปิดตัวลง และด้วยมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆ ที่เข้มงวดมากน้อยแตกต่างกันออกไปในแต่ละรัฐ หลายคนก็ได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ บางครอบครัวก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับปัจจัยสี่เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอดในสถานการณ์แย่ๆแบบนี้ แต่ว่าหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่โชคดี หน้าที่การงานไม่ได้รับผลกระทบอะไร คลิปนี้ก็เป็นคลิปทางเลือกนะคะ ในการนำเงิน หกร้อย เหรียญไปสร้างมูลค่าให้เพิ่มมากขึ้น และในสถานการณ์แบบนี้ที่ร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่ยังไม่เปิดให้บริการแบบปกติ กิจกรรมนอกสถานที่อย่างปาร์ตี้หรือว่างานคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ยังไม่มีสามารถจัดงานได้อย่างปกตินะคะ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆต่างประเทศก็ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้าไปเยี่ยมชม แทนที่จะนำเงินไปใช้จ่ายกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ที่กล่าวมาข้างต้น หลายคนนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายอะไรกันบ้าง เรามาฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือนำเงินส่วนนี้นะคะ มาเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณ ซึ่งการเตรียมพร้อมทางด้านการเงินก่อนเกษียณก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับทุกคนนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการเปิดบัญชี ไอ อาร์ เอ หรือบัญชีที่คุณสามารถออมเงินจากรายได้ของคุณได้โดยไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง สมมุตินะคะว่าคุณมีรายได้ต่อปี หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หลังจากคุณจ่าย Federal Tax Payroll Tax State Tax แล้วก็ Local Tax เสร็จเรียบร้อย คุณอาจจะเหลือเงินกลับบ้านเอาไปใช้เพียงประมาณ เจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้น แต่ในเงิน หนึ่งแสน เหรียญของคุณนะคะ ก่อนหักภาษี หากคุณนำเงิน ห้าพัน เหรียญไปออมในบัญชี ไอ อาร์ เอ ซึ่ง ห้าพัน เหรียญนี้ก็จะได้รับการยกเว้นจากการเสียภาษี แทนที่คุณจะต้องจ่ายภาษีจากรายได้ หนึ่งแสน เหรียญต่อปีของคุณ คุณก็จะต้องจ่ายภาษีรายได้ของเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้น เพราะว่า ห้าพัน เหรียญ หักเข้าไปออมในบัญชี ไอ อาร์ เอ บวกกับ stimulus check หกร้อย เหรียญนะคะ คุณก็จะมีเงิน ห้าพันหกร้อย เหรียญในบัญชี ไอ อาร์ เอ ของคุณในปี สองพันยี่สิบ สำหรับเงินที่คุณสามารถออมได้สูงสุดในบัญชี ไอ อาร์ เอ ในปี สองพันยี่สิบ ก็คือ หกพัน เหรียญสหรัฐ และสูงสุด เจ็ดพัน เหรียญ หากคุณมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าการเตรียมเงินไว้ใช้หลังวัยเกษียณนั้นก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับใครเลย ทางเลือกที่สองนะคะสำหรับการใช้จ่ายเงิน หกร้อย เหรียญให้มีประโยชน์สูงที่สุดก็คือ การนำไปใช้จ่ายหนี้บัตรเครดิตที่คิดดอกเบี้ยสูงที่สุด การเป็นหนี้ในอเมริกาก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้นักเรียนหนี้ผ่อนบ้านหนี้ผ่อนรถ แต่ว่าดอกเบี้ยจากธนาคารและก็ดอกเบี้ยหนี้นักเรียนที่กล่าวมานั้นก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ไม่สูงมากนะคะ เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยของหนี้บัตรเครดิต ที่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีบางเจ้านะคะ บางธนาคารเก็บสูงถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้ credit card หลายใบ หรือว่ามีหนี้หลายที่หลายแห่ง ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะนำเงิน stimulus check หกร้อย เหรียญนี้ไปโปะหนี้ที่เก็บดอกเบี้ยคุณสูงที่สุด ซึ่งก็จะเป็นการผ่อนเบาภาระในเดือนต่อๆไปของคุณด้วย ทางเลือกที่สามนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเงินใช้อยู่อย่างสบาย ไม่ได้รับผลกระทบ หรือว่าไม่ได้ขัดสนอะไร การนำเงิน หกร้อย เหรียญนี้ไปบริจาคให้แก่มูลนิธิหรือองค์กรต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือน้องหมาน้องแมวที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะคะ และจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับคุณด้วย หากใครจะนำเงิน stimulus check รอบสอง หกร้อย เหรียญนี้ไปบริจาคเพื่อสร้างความดีงาม ลีก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นอกจากนั้นเงินที่คุณจะนำไปบริจาคยังสามารถนำไปเคลมตอนคุณไปทำ tax return ปี สองพันยี่สิบ ได้อีกด้วย ทางเลือกต่อไปนะคะ เก็บเงิน หกร้อย เหรียญนี้เข้าบัญชีสำรองฉุกเฉิน สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกาก็จะทราบนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นั้นก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าน้ำมัน ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าประกันสุขภาพ ค่าประกันรถยนต์ และอื่นๆอีกมากมาย หลายคนก็ทำงานมีรายได้เดือนชนเดือนนะคะ และอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสำรองเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนั้นมากมายเหลือเกิน ยากที่จะนำเงินอีกส่วนมาแยกเก็บออม แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ คุณก็ควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ใช้ในยามจำเป็น อย่างน้อยเป็นจำนวนรายได้ของคุณ สามถึงหก เดือนนะคะ สมมติว่าคุณมีรายได้เดือนละ อ่า หนึ่งหมื่น เหรียญ คุณก็ควรจะมีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินไว้ สามหมื่น เหรียญถึง หกหมื่น เหรียญเป็นต้นนะคะ เพราะว่าหากวันไหนไม่มีงานทำหรือว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่คุณต้องใช้เงินก้อนขึ้นมา อย่างน้อยคุณก็จะมีเงินสำรองฉุกเฉินส่วนนี้ไว้ใช้ และเงิน stimulus check รอบสอง หกร้อย เหรียญก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ถึงถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ทางเลือกต่อไปนะคะ นำเงิน หกร้อย เหรียญนี้ไปใช้จ่ายเพื่อสนับสนุน local business ในเมืองที่คุณอาศัยอยู่ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้นะคะ ร้านค้ากิจการเล็กๆ ร้านอาหารร้านนวดต่างๆ ก็ถูกมาตรการล็อกดาวน์สั่งให้ปิดทำการไปหลายแห่ง บวกกับการที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าออกไปไหนนะคะ เพราะว่ากลัวจะติดเชื้อไวรัส คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะซื้อของออนไลน์นะคะ สั่งจากเว็บไซต์ต่างๆ อย่าง Amazon เป็นต้น ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้นั้น รวยขึ้นหลายพันล้านเหรียญในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา Local Business นั้นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ จนหลายกิจการต้องปิดตัวลง การนำเงิน หกร้อย เหรียญนี้ แยกไปใช้จ่ายสนับสนุน Local Business ในแถบที่คุณอาศัยอยู่ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อให้กิจการเหล่านี้ได้มีเงินหมุนเวียนที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่กล่าวไปนะคะ ร้านอาหาร ร้านนวด ร้านขายของชำต่างๆ ในวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ เราก็ควรจะช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่เราจะผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้ไปด้วยกัน หากใครชอบคลิปแบบนี้ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนช่อง LEE USA ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดพิมพ์คอมเมนต์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นคนที่กดไลค์ตลอด กดคอมเมนต์ตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ แต่ว่าคอมเมนต์ในอาทิตย์ที่แล้วที่พิมพ์กันเข้ามาลีก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปตอบนะคะ แต่สุดท้ายแล้วลีก็จะไปอ่านแล้วก็ไปตอบกดไลค์กดหัวใจให้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย